บรรยากาศทางการเมืองตอนนี้กำลังเข้าสู่โหมด Wait and see ครับ Wait and see หลังจากที่ศาลรัฐธรรมนูญรับวินิจฉัยว่าด้วยเรื่องของนายกรัฐมนตรีด้วยคะแนนเสียง ห้า ต่อสี่แต่ไม่หยุดการปฏิบัติหน้าที่
ต่อสี่ ไม่หยุดไม่หยุดแต่
หก ต่อ สาม รับไปวินิจฉัย
เชื่อเชื่อไหมพี่โอที่บอก wait and see ของพี่โอเนี่ยเออมันทำให้สิ่งที่นายกไปพูดไปกวักมือชวนคนมาลงทุนโน่นนี่นั่นหรือพูดอะไรเงี้ย
อืม
มันน่าเชื่อถือไหม
นี่แหละมันมันถูกตอกหมุดตรงนี้แหละ
อ่า อ่า
โอเค ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญและศาลรัฐธรรมนูญไม่สั่งหยุดปฏิบัติหน้าที่ก็จริงนะ
อ่า อ่า
แต่ในมิติของกระบวนการทำงานมิติทางเศรษฐกิจ
ความ ความศรัทธา
มิติทางด้านความมั่นใจ
ความศรัทธาความเชื่อมั่นหาย
หาย
คือปัดก่อนคำวินิจฉัยก่อนคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญนะที่จะรับเนี่ยนายกเนี่ยนะครับก็ไม่สามารถสั่งราชการหรือการเมืองได้ร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่แล้ว
อืม
เต็มร้อยไหม
ไม่เต็ม
สั่งอำนาจเต็มร้อยแต่คนเชื่อไม่เต็มร้อย
อ่า ไม่เต็มร้อยเพราะทุกคนรอคือเวทและรอที่จะเห็นภาพข้างหน้า
อ่า ครับ อ่า
เพราะฉะนั้นกระบวนการหลังจากนี้ ทางการเมืองและการบริหารประเทศจะมีสุญญากาศอีกยาวนานแค่ไหน
อ่ะ ครับ ก็อย่างเงี้ยพอก่อนศาลเนี่ยนะ สั่งเนี่ยไม่เต็มร้อยอย่างที่พี่โอกับผมว่าแล้วเนี่ยนะ
อืม ครับ
พอศาลสั่งบอกว่าต้องรับวินิจฉัย
อืม
มันต่ำลงไหม
ตามลง
อ่าต่ำลง
ลุ้น ลุ้น
คือคือการต่ำลงนี่หมายความว่าการเคลื่อนของพรรคการเมืองร่วมรัฐบาลพรรคฝ่ายค้านมันจะเขย่านายกอันที่หนึ่งนะสองไปสั่งข้าราชการก็บอกว่าเฮ้ย
เออ อืม อืม
ไม่ทำดีกว่าอยู่เฉยๆรอก่อนเพราะไม่รู้หวยออกไปทางไหน
รอ ถูก
ใช่ไหมฮะเมื่อกี้พี่โอถามว่ามันจะใช้เวลานานแค่ไหน
อ่า
นะ
คือศาลเนี่ยสั่งชัดเจนว่า
ครับ ให้ชี้แจง
หลังจากรับวินิจฉัยแล้วให้ชี้แจงภายในสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะกรณีนี้เนี่ยถ้านายกรัฐมนตรีซึ่งกลับมาประเทศไทย
ครับ
ทำความคำชี้แจงภายในสิบห้าวันนะเร็วสุดเลยนะไม่ขอเลื่อน
ก็ อ่า
สิบห้าวันมันจะไปตกประมาณวันที่เจ็ด วันที่หกวันที่เจ็ดนะฮะที่เจ็ดมิถุนา
ก็ครบสิบห้าวัน
ครบสิบห้าวันทีนี้มันเลยรอบการประชุม
ตีต่างว่าส่งก่อน
ส่งก่อน
ได้ไหม
ได้
แต่ศาลก็ต้องรอสิบห้าวันอยู่ดี
ไม่มีปัญหา ศาลต้องรอเพื่อจะไป
อ๋อ
ศาลต้องรอรอบที่ศาลรัฐธรรมนูญจะประชุม ต้นเดือนมิถุนาคือวันที่ห้า
อ่า
วันที่ห้าปั๊บเนี่ยนะ
พุธพุธแรก
พุธแรกวันที่ห้าซึ่งไม่น่าจะทัน
พุธแรก อืม
ไม่น่าจะทันมันจะตกไปวันที่สิบสองมิถุนา
หลังจากรับคำร้องก็เอาเอาข้อมูลทั้งหมดไปพิจารณากันวันที่สอง
หลังจาก รับคำชี้แจง แล้วอภิปรายสมมุติว่าอภิปรายแล้ว รวดเร็วนะ อภิปรายจนสิ้นข้อสงสัย
อืม
วันที่สิบสองมิถุนาเนี่ยสิ้นข้อสงสัยแล้วไม่เรียกเอกสารอะไรเพิ่มเติมแล้วนะ
อ่า
ก็จะนัดวินิจฉัยละ นัดวินิจฉัยนัดที่เราอ่านนัดคำพิพากษา
วันที่สิบสองก็จะบอกว่าจะนัดคำวินิจฉัยตรงไหน
เมื่อไหร่ ทีนี้ระเบียบของศาลรัฐธรรมนูญ
อืม
มีอยู่มาตลอดว่า เมื่ออภิปรายจนสิ้นข้อสงสัยให้นัดการวินิจฉัยเนี่ยหรือพิพากษาเนี่ย
อืม
ไม่น้อยกว่าสิบห้าวัน
ไม่น้อยกว่าสิบห้า
ไม่น้อยกว่าสิบห้าวันแปลว่าต้องบวกไปสิบหกวันนะ
โอ้ถ้าไม่น้อย
สิบห้าบวกหนึ่งถ้าไม่น้อยกว่า
ถ้าไม่น้อยกว่า
นะอย่างเร็วสุดก็คือว่าถ้า อภิปรายกันสิ้นข้อสงสัยวันที่สิบสองมิถุนา
อ่า
จะ วินิจฉัยได้เร็วที่สุดคือวันที่ยี่สิบแปด
ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด
ยี่สิบแปด ยี่สิบเจ็ดไม่ได้เพราะยี่สิบเจ็ดแค่คือสิบห้าวัน
อ่า ครบสิบห้าวัน ไม่น้อยกว่าสิบห้าวัน
ต้องมากไม่น้อยกว่าสิบห้า วันแรกที่จะวินิจฉัยได้คือยี่สิบแปดมิถุนาวันเกิดพี่โอนั่นแหละ
อุ้ยลากยาวไปขนาดนั้นเลย
เขาฉลองวันเกิดให้พี่โอ
แสดงว่าสุญญากาศทางการเมืองการบริหารจัดการประเทศของนายกรัฐมนตรีเนี่ย
ครับ
จะถูกลากยาวไปถึงปลายเดือนมิถุนา
ครับสามสิบ
มันเลยไปอีกนะเพราะปุ๊บเพราะตกปกติถ้าผมดูนะ
คือ อ่ะ
มันวันสิบสอง
วันศุกร์
สิบสองเสร็จอีกเจ็ดก็สิบเก้าแล้วไปยี่สิบหกเลย
อ่ะ ครับ ก็
เลยมิถุนาเลย
คือคือคือกรณีการการวินิจฉัยเนี่ยศาลนัดต่างหากจากวันประชุมได้
อ๋อ
นะเพราะฉะนั้นยี่สิบแปดเร็วสุดผมถึงบอกยี่สิบแปดเร็วสุดเพราะยี่สิบแปดเป็นวันศุกร์นะ
อ่า ครับ
ทีนี้เนี่ยถ้านับจากกระบวนการตั้งแต่การคำสั่งตั้งแต่วันนี้นะฮะ
อืม
ไปถึงนู่นเนี่ยสุญญากาศจะเกิดขึ้นสามสิบห้าวัน
สามสิบห้าวัน
กรณีแม้ไม่พัก
นี่นี่นี่ กรณีลุงตู่กี่วันสาม
สามสิบแปดวัน
สามสิบแปด
อ่าใกล้เคียงกันไหม
ใกล้เคียง
ใกล้เคียงนะ
โอ้ นานนะเนี่ยเดือน
ก็ก็
เดือนกว่าเนี่ยมันนานนะ
อ่าแต่ไม่ไม่ได้พักการที่แปลว่าความเป็นนายกยังอยู่ไม่ต้องรักษาการแต่อย่างที่บอกความเชื่อมั่นไม่มี
เข้าใจเข้าใจเข้าใจ เอางี้นะตอนนี้ไม่ต้องพูดที่ไกลนะเอาพูดถึงตลาดหุ้นตลาดทุนก่อน
ครับ
ผมคุยกับ fund manager คุยกับนักลงทุนเนี่ยสามรายสิ่งหนึ่งที่เขาสะท้อนออกมาครับ คือการเมืองของไทยมีอะไรให้ลุ้นตลอดเวลานะ
มีลุ้นตลอดว่าและ
อันนี้หนึ่งนะสอง ช่างเป็นบรรยากาศที่ ช่างกระตุ้นการลงทุนซะเหลือเกินนี่คือคำเหน็บแนมคำเหน็บแนม
ไม่มี ไม่ทีนี้เนี่ย ในสามสิบห้าวันเนี่ย นอกจากสุญญากาศแล้วการเมืองนิ่งไหม
ไม่นิ่ง
ตอนนี้มีวิ่งหลายฝ่ายที่จะเป็นนายก
ถูก
บอกว่าเอ้ยไปจับขั้วเลย
คือความหวังแม้ว่ามันจะลิบหลีในอดีตแต่มันจุดถูกจุดประกายจากเรื่องความสุ่มเสี่ยงไอ้ห้าต่อสี่นี่แหละ
อ่า ก็ อ่า อันหนึ่งนะสายป่ารอยต่อวิ่งไหม
เออ อ๋อผมว่าป่าลาบ
ป่า อันที่สอง คนที่อยู่ในลิสต์คือบัญชีเป็นนายกรัฐมนตรีของพรรคการเมืองต่างๆที่เสนอชื่อได้เกินยี่สิบห้าคนมีสสเกินยี่สิบห้าวิ่งไหม
วิ่ง
อ่า เราสังเกตในพรรคร่วมรัฐบาลมีบางพรรคนี่
โอ้
ใจเต้นแล้วนะ
ใจเต้นตุ๊บตุ๊บต่อมต่อมนะผมบอกให้นะ
อ่า
บางคน บางคนนะ
อ่า
บางคน ที่เกี่ยวพันกับทางการเมืองเข้าไปมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน
อ่า
ในการนำไปสู่การร้องของสวรอบนี้นะ
อ่า ผม อ่าครับ
อ่าและคนคนนี้นะผมบอกด้วยนะ ผมบอกคุณผู้ชมนะคนคนนี้เคยถูกร้องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยมาแล้วนะ
อืม
และสองสองคนวินิจฉัยว่าให้พ้นสภาพเลย
อืม
นั่นคือคนที่เกี่ยวพันกับป่า
อ่าอ่า
อ่า
และผมบอกนะมันมีรองนายกรัฐมนตรีท่านหนึ่งหนึ่งในหกอ่ะ
อืมอืม
ที่เคยเป็นแบบว่าคนที่บอกว่าโอเคจะ อยู่ต่อจากคุณเศรษฐาเนี่ยอยู่ใน list นะผมไม่บอกว่าเป็นใครนะ
อืม อืม อ่าอ่าอ่า
อ่า และเวลาไปงานเนี่ยไม่ยอมไม่ชอบไปกับนายก คือเวลานายกไปไหนเขาไม่ไปทั้งที่เป็นงานเขานะ
อ่า อ่า
ผมไม่เอ่ยกระทรวงนะ
ผมว่าอย่างเงี้ย
เออไม่รู้เขาก็ตอนนี้ก็ลุ้นอีก
เอานี่นี่นี่ผมก็ได้ยินนะ
อ่า
ผมได้ยินว่าเมื่อ
จริงไหมพี่โอที่ผมพูด
เมื่อคืนวันที่ยี่สิบสามนะ
อ่า
อ่ะไอคนคนที่พี่ช้างว่าเนี่ยเขาไปเลี้ยงกันใหญ่กับพรรคพวกเพื่อนฝูงเขานะ
อ่า โอ้นี่เห็นไหม
อ่าแถวแถวสุขุมวิทอ่ะ
แล้วแล้วตอนนี้เห็นผมเห็นฟีดเรื่องของกองเชียร์คลิปอ่ะออกมาเต้นเลยนะ
เออ อะไร
เออ เชียร์นั่นเลยนะท่านผู้ชม ลึกลับหน่อยนะอ่า
เออ ถึงแม้ว่า ระยะทาง และการทำงานของนายกรัฐมนตรียังคงทำงานอยู่
ครับ อ่า
แต่หลังจากนี้ไปจนถึงสามสิบห้าวันตามที่พี่ช้างว่าทางไทม์ไลน์
อ่า เร็วเร็วที่สุดนะเร็วที่สุดนี่คือเร็วที่สุด
ให้เห็นนะ มันจะเป็นบรรยากาศในกระบวนการทำงานที่ ทำงานได้ไม่เต็มร้อยครับ
อืม
ไม่เต็มร้อยกระบวนการการทำงานของนายกรัฐมนตรีอาจจะสะดุดในแง่สั่งข้าราชการก็ไม่ได้
ครับ
ต่อมาพรรคร่วมรัฐบาลที่ทำงานด้วยกัน ตอนนี้ทุกคนก็รู้สึกมีความหวัง
มีความหวัง
พอมันมีความหวังมันทำให้ความเป็นหนึ่งเดียวของรัฐบาลเดินหน้าไม่ได้ในแง่ของ นายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินเมื่อเมื่อวานท่านให้สัมภาษณ์นะ
ครับ
ให้สัมภาษณ์จากต่างประเทศนะ
อ่า
บอกว่าท่าน อายุ ปูนนี้แล้วเข้าใจเรื่องราว
อืม อืม
และกระบวนการนี้ก็ดีเหมือนกันและยินดีที่จะให้ตรวจสอบ
แล้วแล้วแล้ว
ท่านว่าอย่างนี้นะแต่ความเป็นจริงนะ
อ่า
ความเป็นจริงนะ รู้แหละว่าพอคะแนนออกมาห้าต่อสี่เนี่ยแรงเหวี่ยงอะสำคัญ
อืม
ผมว่าตอนนี้ติ๊กหมดแล้วว่าใครคือใครประสบการณ์เป็นอย่างไร
แต่ ผมถามพี่โอ นายกรู้ไหมเคสนี้ใครเล่นเขา
ผมผมว่า ผมว่ารู้นะผมว่า วี สอง ทำงานนะ วี สอง ทำงานหนัก วี หนึ่ง ก็
อ๋อนี่นี่หายไปวีรศักดิ์นี่ไปทำงานเหรอ
ทำงานหนักครับทราบว่าเป็นแบบนั้นเช็คกันหมดเลยนะแต่ด้วยความที่แบบบอกว่าการวินิจฉัยของศาลเนี่ยศาลเนี่ยเป็นอิสระนะฮะการวินิจฉัยการตัดสินเนี่ยเดาคาดเดาไม่ได้
ไม่ได้
แต่พอเห็นตัวเลขนี้รู้แล้วมันบอกเรื่องเดียวครับ เบาๆหน่อย ถูกป่ะ
ใช่
เบาๆลงถ้าไม่เบาลงบอกได้เลยครับ มีสิทธิ์ครับกรณีของคุณทักษิณชินวัตรซุกหุ้น
อืม
สมัยนู้นนะแปดต่อเจ็ด
อ่าซีซี ใช่ตอนนั้นตุลาการศาลรัฐธรรมนูญมีสิบห้าขั้น
อ่า
แล้วก็คะแนนเสียงพลิกผันกันคืนก่อนตัดสิน
คืนเดียว
คืนเดียว
หนึ่งเสียงชี้ชะตาครับ
ครับ
กลับมาที่ยุคปัจจุบันเศรษฐาทวีสินห้าต่อสี่ บอกได้เลยเสียงเดียวก็เสียวกันทั้งบาง
ใช่
อ่าเสียงฝั่งห้ามีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเป็นหก
อ่า
โอเคเสียงฝั่งสี่มีสิทธิ์ที่จะเพิ่มเป็นห้า
อ่า
เพราะฉะนั้นนายกรัฐมนตรีเศรษฐาทวีสินน่ะตอนนี้อย่าบอกนะว่านั่นเสียวสันหลังวาบเลยอ่ะ
นี่ นี่อะไรเนี่ยเฉลยหวยเลยเหรอจะออกหกสามหรือห้าสี่
เอาเนี่ย <laughs> มีโอกาสเป็นแบบนี้แหละครับ
อาจจะเก้าศูนย์ก็ได้นะ
ถ้า เก้าสิบ บอกได้เรื่องเดียวว่าการถกแถลงว่าด้วยเรื่องของการวินิจฉัย เรื่องจริยธรรมของนายกรอบนี้
อืม
ฝั่งสามที่ไม่รับเดิม
ครับ
เข้มแข็งมาก
อ่ะถ้าเก้าศูนย์เนี่ยคือนายกรอด
อ่ารอดเลย
ถ้าหกสามนี่ไม่แน่
คราวนี้ <laughs> โอ้ย ชีวิตทางการเมืองของคนที่เป็นนายกรัฐมนตรีมันไม่ง่ายนะทุ่มเทขนาดนี้ทำงานขนาดนี้ยังเจอบ่วงกรรมแบบนี้บริบททางการเมืองไทยหลังจากนี้ไป
ครับ อืม
มันจะไม่มีคนที่เล่นการเมืองฝ่ายเดียวอีกต่อไป
แน่นอนการเมืองเหมือนลูกฟุตบอลเล่นกันยี่สิบสองคนยิบไม่ใช่ยี่สิบสองด้วยกรรมการด้วย
อ่า ใช่ <laughs> เสียว และรอลุ้นกันหลังจากนี้ว่า
ครับ ครับ
ศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยว่าด้วยเรื่องของนายกรัฐมนตรีเศรษฐาเช่นไรมีเวลา อีกหนึ่งเดือนเดี๋ยวเราค่อยมาวิเคราะห์เจาะลึกกันครับ